ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ
วันนี้เป็นประวัติศาสตร์อีกวันนะ เราก็ทำได้ต้องทำให้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเราคือใคร แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ทุกคนเต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ สู้ สามสองหนึ่ง
Fight
มันเราไม่ลงโว้ยมึงแบบบ้าจริงโว้ยมันจริงจริงโว้ยบอลลูกตามันเด็กกะยามันเบื่อละโว้ยมันชิชาชอบกาตาชินามันชอบในก่อนเนาะตั้งแต่โมนะซับจบท่องไม่จบก็ไม่ได้พรก็ไม่กลับตอนฟังไม่กลับตอนมาละโว้ยไปละโว้ยมาละโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันตั้งนานโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันทั้งวันโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันวังฟันโว้ยโว้ยโว้ยเฮียกันตั้งนาน
สวัสดีครับ
พี่นนท์พี่นนท์มาจากไหนครับ
จรัญครับโซนตลิ่งชันครับผม
มาจากมาจากจรัญโซนตลิ่งชันพี่นนท์ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
พนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัท พี่นนท์คิดยังไงถึงมาอยากร่วมกิจกรรมนี้ครับ
อยากออกกำลังกายครับ
อยากออกกำลังกาย
ใช่ครับแล้วก็อยากมีเพื่อนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่ามาที่นี่แล้วจะได้เพื่อน
ใช่ใช่ใช่
พี่นนท์เข้ากลุ่ม Fight Club มาตั้งแต่ตอนไหนครับ
อ๋อประมาณสองเดือนครับ
เดือนตั้งแต่ยังไม่มีบอก
ยังยังครับยังไม่มีบอก
แล้วคิดว่าตอนนี้กับตอนตอนนั้นมันแตกต่างกันยังไงดีไม่ดียังไง
มันก็ safe มากขึ้นนะครับเวลาล้มเวลาอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอุ่นใจไหมครับ
ก็อุ่นใจครับผม
แต่ถ้าเป็นแบบเก่าอ่ะดีไหม
เป็นแบบเก่ามันก็ ก็อันตรายอยู่เวลาล้มเวลาอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมัน
ใช่แต่มันจะมันกว่า
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็กมาจากไหนครับ
จากพระนั่งเกล้านนทบุรีครับ
อ่าพี่เล็กทำอาชีพอะไร
รับจ้างครับ
พี่พี่เล็กรู้จัก Fight Club ได้ยังไงครับ
ทาง เฟซบุ๊ก ครับ
รู้จักนานยังครับ
เพิ่งรู้จักครับน้องแนะนำมา
มองเกี่ยวไงที่ตอนแรกที่รู้จัก Fight Club นี้พี่คิดยังไงครับ
ก็ชอบครับ เป็น ไม่รู้ว่าชอบผมชอบ
คือชอบ
ชอบ
ไม่รู้จะพูดอะไรรู้ว่าชอบแค่นั้น
ไม่มีเหตุผลชอบ
แล้วทำไมพี่ถึงอยากร่วมกิจกรรมตรงนี้ครับ
ก็เพื่อ ตอบไงดีอะ ก็อยากร่วมอยากมีส่วนร่วมอะก็อยากแบบว่า อยากเจอเพื่อนใหม่ๆอยาก อยากมีที่มีแบบว่ามิตรมิตรภาพเนี้ย
แล้วแล้วพี่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบตอนนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับการ safety ต่างๆมันพัฒนามาจากแต่ก่อน
ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะ
รู้สึกอุ่นใจ
แต่ก่อนน่ากลัวแต่ก่อน
น่ากลัว
ฮะ
โอเคครับ มีอะไรอยากจะบอกฝากบอกสมาชิกคนอื่นๆบ้างไหมครับ
บอกว่า ถ้าได้มาสักครั้งจะรู้ จะชอบ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เล็ก ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพสุภาพบุรุษทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็กมาจากไหนครับ
มาจากพระนั่งเกล้าครับ
อ่าทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ก็รับจ้างช่วยที่บ้านทำงาน
โอเคครับสุภาพบุรุษทางด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ
นนท์ครับ
พี่นนท์มาจากไหนครับ
ไว้ครับตลิ่งชันครับผม
โอเคพี่นนท์ทำอะไรอยู่ตอนนี้
พนักงานบริษัทครับผม
โอเคครับแหมผมเห็นตรงนี้ไหนกล้องโชว์กล้องหน่อยครับแหมเป็นไงตรงผม
ใจมาละครับ
โอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่ชนะลูกผู้ชายหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
ครับผม
ให้เกียรติซึ่งกันและกันก่อนชกและหลังชก
ครับ
อ่อนน้อม แต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษ เตรียมครับ มันยัง พร้อม พร้อมไฟ ได้ไหมโอเคนะ ไฟ เป็นไงบ้างขอปัญญาก่อน เป็นไงบ้าง บอกกล้องบอกกล้อง เป็นไงพี่นนท์
ที่นี่ครับมีคนจริงใจ ผมไม่ชอบเพราะแบบว่า ต่อหน้าทำดีลับหลังทำตัวจังไร
เป็นไงบ้างครับ
หมดแรง
หมดแรงโอเคครับ